มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พายุฤดูร้อนถล่มเมืองแม่สอดจังหวัดตากเพียงครึ่งชั่วโมงเจอทั้งลูกเห็บ ต้นไม้ล้ม ไฟฟ้าดับ และน้ำท่วมสูงบางพื้นที่ 27 เมษายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีพายุฤดูร้อนทั้งลมทั้งฝน ฟ้าแลบฟ้าร้อง มีทั้งลูกเห็บตก นานหลายสิบปีแล้วที่ไม่เคยเห็นลูกเห็บตกเช่นนี้ ในโลกโซเชียลต่างพากันแชร์คลิปลมฝนพายุลูกเห็บ ต้นไม้ล้มทับสายไฟจนทำให้เสาไฟฟ้าล้มตามไปด้วย เป็นเหตุให้ไฟฟ้าดับและน้ำท่วมในบางจุดที่เป็นพื้นที่ต่ำ ทั้งนี้พบว่าสภาพอากาศตอนกลางวันในพื้นที่อำเภอแม่สอดค่อนข้างร้อน มีอุณหภูมิสูงถึง 39 องศาเซลเซียสนะคะ แต่ว่าต่อมาในช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกาเกิดลมพายุฝนฟ้าคะนอง ที่อำเภอพบพระก่อนจนกระทั่ง 16 นาฬิกา จึงมีเหตุฟ้าแลบฟ้าร้องลมพายุพัดแรง จนทำให้บริเวณตลาดสดพาเจริญ ผ้าใบเพิงพักขายของได้ถูกลมพายุฤดูร้อน พัดจนฉีกขาดเสียหาย ต่อด้วยพายุลูกเห็บที่ตกลงมาในหลายพื้นที่ของอำเภอแม่สอด โดยลูกเห็บดังกล่าวมีลักษณะเป็นก้อนกลมขนาดประมาณ 2-3 เซนติเมตร ขณะที่ฝนตกหนักไม่ถึงครึ่งชั่วโมง และยังไม่เข้าสู่ฤดูฝน น้ำกลับท่วมปริมาณสูงมากประมาณครึ่งล้อรถยนต์ เป็นน้ำฝนที่รอการระบาย ส่วนบางพื้นที่มีฝนตกหนักได้ออกมาประชาสัมพันธ์ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดฝนตกหนักในตำบลแม่ปะ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมา ส่งผลให้เสาไฟฟ้าหักโค่นและกีดขวางทางสัญจรนะคะ ถนนบริเวณโค้ง S เชื่อมระหว่างหมู่ที่ 9 และหมู่ที่ 10 แม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก รถทุกชนิดนะคะไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางดังกล่าว และโปรดใช้ความระมัดระวังในการเดินทาง เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เรียกว่าเป็นพายุฤดูร้อนถึงแม้ว่าจะมีการพัดกระหน่ำเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น สามารถสร้างความตื่นตระหนกและก็ความเดือดร้อนแก่ผู้ได้รับผลกระทบดังกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ